โรงเรียนพอกพิทยาคม รัชมังคลาภิเษก ห่างจากอำเภอปรางค์กู่ 11 กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดศรีสะเกษ 72 กิโลเมตร เริ่มแรก โรงเรียนพอกพิทยาคม รัชมังคลาภิเษก เป็นสาขาโรงเรียนปรางค์กู่ ก่อนที่จะมาเป็นโรงเรียนพอกพิทยาคม รัชมังคลาภิเษก มีเจ้าอาวาสวัดบ้านพอก สภาตำบลกู่ รวมทั้งคณะกรรมการการศึกษาบ้านพอก ได้ร่วมดำเนินการจัดหาที่ดินบริเวณป่าสงวนแห่งชาติ ฝั่งขวาห้วยทับทัน ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 125 ไร่ เป็นสถานที่ตั้งโรงเรียน โรงเรียนพอกพิทยาคม รัชมังคลาภิเษก เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียน 398 คน จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6
อาคารรัชมังคลาภิเษกใช้จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประกอบด้วย ห้องปฏิบัติการชีววิทยา ห้องปฏิบัติการเคมี และห้องแนะแนว การให้บริการของห้องแนะแนว บริการรวบรวมข้อมูล และศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล ให้ความช่วยเหลือนักเรียน เพราะจะทำให้ทราบเกี่ยวกับปัญหา หรือข้อบกพร่องในตัวนักเรียน บริการให้คำปรึกษาที่มีปัญหาด้านส่วนตัว การเรียน และอาชีพ เสนอแนะแนวทางปฏิบัติตน เพื่อเสริมสร้างบุคลิกภาพ
บริการสนเทศ การจัดป้ายนิเทศ การจัดทำเอกสารที่เป็นประโยชน์แก่นักเรียน การจัดอภิปราย บรรยายให้ความรู้ในด้านการศึกษาอาชีพ และการปรับตัวในสังคม
อาคารกาญจนาภิเษก ใช้จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ห้องสมุดโรงเรียนพอกพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกนักเรียนจะใช้คาบว่างและช่วงพักเที่ยงในการเข้าใช้ห้องสมุดโรงเรียนพอกพิทยาคมรัชมังคลาภิเษก ช่วยให้นักเรียนมีความรู้ทันสมัยอยู่เสมอ เสริมสร้างให้นักเรียนมีนิสัยรักการค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนพอกพิทยาคมรัชมังคลาภิเษก มีการเลี้ยงไก่ไข่ ไก่ดำ และเป็ด มีกระชังเลี้ยงปลานิล นอกจากนี้ยังมีการปลูกต้นกล้วย นาข้าว เป็นต้น เพื่อใช้เป็นศูนย์การเรียนรู้ของนักเรียน
โรงเรียนพอกพิทยาคมรัชมังคลาภิเษก ส่งเสริมกิจกรรมกีฬาให้แก่นักเรียนได้เลือกเล่นกีฬาที่ตนเองชอบ นอกจากจะช่วยเพิ่มความรู้ทักษะในตัวนักเรียน และยังช่วยสร้างเจตคติที่ดีให้แก่นักเรียน ในการรักเล่นกีฬา และออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดี และช่วยให้นักเรียนห่างไกลจากยาเสพติด